รักนะตัวเอง รักนะตัวเอง น่ารักนะคะ นี่ สวยงามมากเลย นกอะไรเอ่ย ไม่ไปไหนเลยอ่ะ เกาะอยู่ตรงนี้อ่ะ ไม่ไปไหนเลย สวยจังเลยเนาะ ดูสิ เอ้ย สวยจังเลยอ่ะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนสวย ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย ต้องชมว่าสวยไว้ก่อน
King parrot and a peach face.
แหม กำลังจีบกันอยู่แน่ๆเลย มาขัดจังหวะหรือเปล่าคะ <laughs> อุ้ยอุ้ยหนีหนีเขินเหรอคะ เขินเหรอคะ
Come in there.
อุ้ยลมพัดแรงด้วย
And just down here.
สวยงามมาก ทำอะไรอยู่จ้าสาวน้อย สาวน้อยร้อยช่าง สวยงามมากทาปากแดงด้วย ดูสิคะปากแดงด้วย ขนคอเป็นสีชมพู สวยนะจ๊ะเธอ ดูสิคะ ทาปากแดงเชียว มาหาหนุ่มๆเหรอคะ มาหาหนุ่มๆเหมือนต้นอ้อเหรอคะ <laughs> เจอยังคะ พ่อหนุ่มกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่นะคะ ไม่หันหน้ามามองเลย เอาหันมาแล้วนะคะ หน้าตาเข้มหล่อเหลาเชียวพ่อหนุ่มนะคะ พ่อหนุ่ม
There's a pink one in there that I was going to give to Omsin and it died. See the pink one? See there?
เย่เย่เย่โอเค
Yeah.
เผลอแป๊บเดียวก็ขยับเข้ามาใกล้โอ๊ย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 มีการจุ๊บกันด้วยนะคะ มีการจุ๊บกันด้วย เผลอแป๊บเดียวนะคะ เมื่อกี้ทำเขินนะคะ เมื่อกี้ทำเขิน แหม สวยงามมากเลย สีสดใสมากนะคะ รักนะตัวเอง รักนะตัวเอง น่ารักนะคะ นี่ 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 ฉันรักเธอนะ นี่ นี่ นะคะ